สบายดีน้ำท่วม
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็ยังพาท่านผู้ชมนะคะ มาเกาะติดสถานการณ์ที่บวรราชธานีอโศกค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่พวกเรา Big Cleaning อีกวันหนึ่งค่ะ ก็วันแล้ววันเล่านะคะ เมื่อวานก็บอกว่าจะเป็นวันสุดท้ายที่อาคารบวร แต่วันนี้ค่ะก็ยังมีงานที่เหลือค้างๆที่จะให้สำเร็จเสร็จสิ้น โดยที่บอกว่าอาคารบวรไม่กลับมาอีกแล้วนะคะ จะไปที่อื่น เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมวันนี้กันค่ะว่างานที่ยังเหลืออยู่มีอะไรกันบ้างค่ะ
ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกันขอบคุณสวรรค์ให้ร่วมแผ่นดินอุบลน้ำใจคนไทยไหลรินพี่น้องทั่วถิ่นคลีนนิ่งอุบล กันยาหกสองยังจำฝังใจนะ
วันนี้เป็นงานเก็บรายละเอียดนะคะ อยู่ที่บริเวณด้านหลังอาคารบวร แล้วก็รวมถึงห้องน้ำด้วยค่ะ ห้องน้ำที่หลายห้องนะคะ ก็ยังสกปรกอยู่ค่ะ วันนี้เรามาเก็บรายละเอียดด้านหลังกันค่ะ เพราะว่าโถงกลางนี่ก็สะอาดเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ให้สดใส ล้างใจให้กับพื้น Big Cleaning
มันยังมีสมุนไพรนะคะ ที่จมน้ำค่ะ ก็ต้องเอาออกกันนะคะ ดูสภาพในห้องนี้เป็นห้องอบสมุนไพรเก่านะคะ ตอนนี้เละค่ะ เละอย่างเดียวเลยค่ะ ดูสภาพพื้นนะคะ ดูไม่ได้ค่ะ เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ อันนี้พวกเราก็ต้องเก็บสมุนไพรที่จมน้ำออกนะคะ
ปัดความทุกข์ร้อนให้มันจางหายเปลี่ยนจากฝันร้ายกลายเป็นพลังคราบโคลนเลอะเทอะที่ดูเกลอะกลังพ่ายแพ้พลังสามัคคี คลีนนิ่งหัวใจสดใสทุกคนคลีนนิ่งผู้คนรักสามัคคีจิตอาสารวมทำความดี Big Cleaning Save อุบล
คุณพ่อใหญ่อินทาโทรมาบอกว่าตอนนี้น้ำเฮือนศูนย์ถึงตาตุ่มอยากให้พวกเราไปช่วยกันไล่ขี้ตมออกก่อนนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราจะไปเฮือนศูนย์ แล้วก็ส่วนน้อยจะอยู่นี่ประมาณสักสิบคนเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดกับสาย นะคะที่เหลือขอไปเฮือนศูนย์กัน เครื่องเครื่องเครื่องพ่นน้ำไม่ไม่ต้อง
คนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big นิ่ง save อุบล พลัง
ตอนนี้นะคะทีมงานส่วนหนึ่งค่ะ ก็แบ่งกำลังนะคะ ไปที่เฮือนศูนย์ศูนย์ชั้นล่างค่ะ เพื่อที่จะไปไล่โคลนออกจากพื้นนะคะ
นิ่ง save อุบล พลัง
กองทัพทำก็คือกองทัพไม่กวาด กองทัพที่จะทำให้บ้านเมืองสะอาดกลับมาเหมือนเดิมค่ะ โดยเฉพาะราชธานีอโศกแผ่นดินพุทธค่ะ เราก็รอวันนะคะ ที่จะบูรณะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติกันต่อไปค่ะ